วัดป่าดาราภิรมย์ วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่สวยงามมาก ศิลปะล้านนาประยุกต์กับศิลปะสุโขทัยครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปวัดป่าดาราภิรมย์ จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมด้วยครับ วัดป่าดาราภิรมย์ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมีวัดสวยๆเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าวัดป่าดาราภิรมย์เนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความงดงามมากๆเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็อากาศสดใสมากเลยครับ วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ เจ้าดารารัศมี ตรงบริเวณหน้าวัดเนี่ยนะครับ จะมีรูปหล่อโลหะของเจ้าดารารัศมี เป็นรูปที่ใหญ่โตมากทีเดียว สวยงามมากทีเดียวครับ อยู่ตรงหน้าวัดเลย เมื่อเดินเข้าไปก็จะพบกับรูปหล่อโลหะแห่งนี้ครับ วัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เดิมเนี่ยนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับ ท่านก็ได้จาริกแสวงบุญมาที่นี่ เดิมเป็นป่าช้าร้าง ติดกับสวนเจ้าสบาย พระตำหนักดาราภิรมย์ของเจ้าดารารัศมี เจ้าดารารัศมีนั้นเป็นพระราชชายาในรัชกาลที่ห้า พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเนี่ยเคยจาริกมาที่นี่ต่อมาก็สร้างเป็นวัด ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เจ้าลดาคำ ณ เชียงใหม่ทายาทของเจ้าดารารัศมี ก็ถวายที่ดินให้แก่วัด วัดนี้จึงมีชื่อจึงมีชื่อว่า วัดป่าดาราภิรมย์ ตามชื่อสวนดาราภิรมย์ครับภาพนี้ผมไปถ่ายมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วัดป่าดาราภิรมย์ พระอุโบสถสวยงามมากเป็นศิลปะสุโขทัย ส่วนพระธาตุเจดีย์เนี่ยนะครับ พระธาตุเจดีย์เนี่ย พุทธ พระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยศิลปะสุโขทัยประยุกต์นะครับ พระมณฑปเนี่ยนะครับก็เป็น เอ่อ พระมณฑปของ เอ่อ พระเจ้าทันใจ เป็นศิลปะแบบเชียงตุงครับท่านผู้ชมก็โอ้โหสีสันสวยงามได้ชมศิลปะไทยโบราณประยุกต์กันนะครับ สวยงามตั้งแต่ซุ้มประตูเข้าไปเลยทีเดียวครับ ผมประทับใจมากเลย วัดป่าดาราภิรมย์ จริงๆแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีวัดสวยงาม ศิลปะล้านนาเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าที่จะไม่ควรลืมเลยก็คือวัดป่าดารารัศมีที่อำเภอแม่ริมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเยี่ยมชมกันมากเลยทีเดียวครับ วันที่ผมไปเนี่ยก็ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้ชื่นชมศิลปะล้านนา ศิลปะสุโขทัย สวยงามมากเป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวไทยทั้งประเทศนะครับ วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ แต่ว่าเจ้าดารารัศมีผมชอบเรียกสลับกันนะครับ วัดป่าดาราภิรมย์ครับอันนี้ก็เป็นพระมณฑปของพระเจ้าทันใจครับ เป็นศิลปะล้านนาประยุกต์แบบเชียงตุงครับส่วนนี้เป็นซุ้มประตูครับ งดงามตั้งแต่เดินเข้ามาเลยทีเดียว เป็นซุ้มประตูที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับเข้ามาตรงนี้ก็คือพระมณฑปของพระเจ้าทันใจครับถอดรองเท้าทางด้านหน้าแล้วเดินเข้าไปครับ โอ้โห พระแก้วมรกต งามมาก แต่ว่าอยู่ในกระจก ก็เลยทำให้เกิดแสงสะท้อน
สร้างเป็นรูปแบบของพระแก้วมรกตครับ อยู่ในตู้กระจกก็เลยมีแสงสะท้อน
หวัดดี เอ้า คุณมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห สวยมาก เป็นวัดของเจ้าดารา
ใช่ครับ เจ้าดารา
เจ้าดาราเป็นภรรยาของ ไอ้เป็นมเหสีของรัชกาลที่ห้า โอ้โห สวยมากเลยเนาะ อันนี้คือรูปใครอ่ะ
ท่านเนี่ย
นี่เหรอ ดารารัศมี ยาเทวี เจ้าดารารัศมี
เจ้าดารารัศมีพระราชชายาเทวีครับ
อ๋อ ปัญจมหาราชชายิกาล้านนาเทสะ อืม สวยมาก พี่ไม่นึกเลยว่าวัดทางเหนือนี่จะสวยขนาดนี้ อืม
พระอุโบสถเป็นศิลปะล้านนาที่งดงามแล้วก็มีต้นปาล์มขึ้นอยู่ ไม่ได้ขึ้นหรอกครับ เขาปลูกไว้ มันทำให้เข้ากับ โอ้โห พระอุโบสถมันงดงามมากจริงๆครับท่านผู้ชม ตรงหน้าวัดมีรูปหล่อโลหะของเจ้าดารารัศมี
พระอุโบสถพระราชชายาเจ้าดารารัศมี โอ้โห งามมาก ยิ่งแสงยามเย็นอย่างเงี้ย สวยมาก แต่ว่าวัดก็ปิดแล้ว
พอเย็นลงวัดก็ปิดนะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมเดินดูภายนอก เดี๋ยวรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมาดูภายในอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม หอพระทัน ตะธาตุเจ้า หอพระทันตะ ธาตุเจ้า ตรงนี้พระมีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร มหาราช มุมนี้ก็สวยมาก เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมันปิดแล้วครับท่านผู้ชมผมถ่ายอยู่จนปิดพอรุ่งขึ้นอีกวันที่สิบแปดผมเลยมาถ่ายใหม่ครับ นี่ครับเลยเดินเข้าไปในพระอุโบสถได้ครับสวยงามมากจริงๆครับภายในพระอุโบสถ
ดวงใจ จำจากไกลน้องไปก่อน โศกสะท้อนร้อนหาไทยไว้วัน ดวงเดือน ดังสิ่งเตือนรักเรามัน ห่างไกลกัน สิ่งที่พี่ฝันนั่นคือแก้วตา สุดขอบฟ้า สุดที่แลหาพาให้สุดเหงา โคดเขา แลเลี้ยวเที่ยวทั่ววนา วันเกรงใจพี่เองคิดเกรงว่า ห่างไกลมาโอ้เจ้าแก้วตาน้องจะเปลี่ยนแปลง สุดโศกสัน สุดไฟสุดฟันรันจวน เฝ้าแต่ครวนหวนไป ใจคิดระแวง ดวงใจ ไกลสุดไกลน้องทุกแห่ง หากบุญแรงโอเมฆที่แฝงคงแปลงเปลี่ยนกระจาย สุดโศกสัน สุดไฟสุดฟันรันจวน เฝ้าแต่ครวนหวนไป ใจคิดระแวง ดวงใจ ไกลสุดไกลน้องทุกแห่ง หากบุญแรงโอเมฆที่แฝงคงแปลงเปลี่ยนกระจาย เจ้าอยู่หนใด อยู่ไกลหรือใกล้ หรือรักเจ้ากลับกลายเธอจำได้หรือเปล่าสถานที่เก่าเป็นที่แห่งรักที่เราสลักกายใจ สถานที่เก่าเป็นที่แห่งรัก ที่เราสลักกายใจ